สวัสดีครับ นี่คือ insight News นนกุลชานนท์ตอบไปเขินไปถึงโมเมนต์พิเศษของแอฟ ทักษอรที่ไม่เคยมีใครได้เห็นลั่นดีใจที่ได้รับรู้คนเดียว เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่แฟนๆต่างรอให้ใช้สถานะคำว่าแฟนกันสักทีสำหรับนางเอกสาวเบอร์ต้นแอฟ ทักษอรกับนักแสดงหนุ่มรุ่นน้องอย่างนนกุลชานนท์ซึ่งช่วงนี้ก็จะเห็นได้ว่าแอฟนนกุลมักจะมีโมเมนต์คู่กันอยู่บ่อยๆ หลังจากให้สัมภาษณ์อย่างตรงไปตรงมาในเรื่องของความสัมพันธ์และยอมรับว่าคุยกันอยู่จริงจนทำเอาแฟนๆต่างเขินตัวบิดกันอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว ซึ่งบางช่วงบางตอนของรายการแชร์ทูแชร์ด้านนนกุลก็ได้พูดถึงมุมมองที่เขาได้เข้าไปสัมผัสแอฟ ทักษอรในฐานะผู้หญิงคนหนึ่งว่าเป็นอย่างไร ทางนนกุลได้เผยว่าพี่แอฟเป็นคนที่อ่อนหวานมากๆแล้วก็เข้มแข็งมากๆข้างในก็จะมีบางมุมที่พูดแล้วก็เหมือนขิงขิงมีบางมุมเท่านั้นที่ผมรู้ซึ่งน่ารักสำหรับผมมากๆเวลาที่งอนงอเขาจะมีน้ำเสียงที่เขาใช้ซึ่งผมคงไม่สามารถทำออกมาให้ทุกคนได้ดูได้แล้วก็ไม่คิดจะทำเพราะอยากให้ผมรู้คนเดียว มันเป็นมุมน่ารักน่ารักในช่วงเวลาที่ส่วนตัวที่เราอยู่ด้วยกัน เลยรู้สึกว่าดีจังที่เราเห็นแค่คนเดียวเราได้รับรู้แค่คนเดียวมันเลยพิเศษสำหรับเรา อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ